เปิดประตูห้องน้ำคอยเข้าไป มันล็อกมันจะเป็นกรอนไม้ไหมกรอนไม้แล้วมันจะมีช่องน้อยๆคันเอาอย่างแง่เข้าไปแล้วปัดขึ้นมันสิล็อก ผมก็นึกว่ามันสิเข้ามาบ่ได้
ไปช่วยมันตี
บอสิมาช่วยนี้
ถอดเตรียมอาบน้ำแล้วเปิดเข้ามาปึ๊กปังเข้ามาไอ้เหี้ย
อ๋อตีเอาไม่เอา
กูอยู่ยังไง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง คนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
สวัสดีครับพัวกเข้า
สวัสดีคร บพบกับรายการ
ซอยตัน
เดี๋ยว ไม่ได้มานานไม่ได้มานานไอ้เหี้ย พบกับรายการ
ซอยตันนอกซอย
ซอยตันนอกซอยนี่นะฮะ EP นี้เราเดินทางไปที่กทม
กทมครับผม
เพื่อที่จะไปทำภารกิจของเรานั่นเอง
บางอย่าง
ยังไม่บอกนะว่าเราจะไปทำอะไรรอติดตามชม
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ดีกว่า
ทุกคลิปเราเนาะมาบอกเขาทุกคลิป
มาบอกแล้วกันลืมมาบอกเลย
ก็ไม่
คือจะค่อยถาม
เขาบอกว่าพวกมึงไม่บอกกูก็ไม่ดู
เฮ้ย
อ้าว
ต้องเบิ้งต้องเบิ้ง
ดู
สวย
แต่ spoil นิดนึงคือเราจะไปถ่ายผลิตภัณฑ์
โอ้
ของเรา ก็ฝากอุดหนุนได้ด้วยใน TikTok เราจะไปลงขายใน TikTok เดือนมีนาคมนี้นะครับถ้าคลิปนี้ออกไปอาจจะเปิดขายแล้วนะ โอเควันนี้ก็เหมือนเดิมนอกซอยก็จะ vlog แล้วก็ระหว่างเดินทาง
ครับ
เราไปทำอะไรบ้าง
เรามีเซอร์ไพรส์อีกนิดนึง เราจะไปเจอศิลปินหนึ่งท่านผู้โด่งดังออกทุกช่องมาแล้วตื่นเต้นไหม
ฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เอาจริง
คนนี้เขาจะมีข่าวเรื่อยๆในทางที่ดี
อ๋อในทางที่ดี
ในทางที่ดี
เอาง่ายๆคนนี้เขาชอบมีมาม่า
อ๋อแบบชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นั่นแหละ ตอนนี้ก็ จริงๆแล้วตอนนี้เราอยู่น่าจะใกล้สระบุรีมันเดินทางอีกแค่2 ชั่วโมงนิดๆอาจจะ warp ไปเลยก็ได้ warp ไปกทม
ไปเจอกันที่กทม
เพราะว่าจะมีอะไรอีกเยอะ อีกเราอยู่กรุงเทพ2 วันครับ ในคลิปนี้เต็มๆเลยจนถึงขอนแก่นเลยนะโอเคพร้อมกันแล้วเดินทางไป
ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปได้ตามที่ไว้จำเข้า
ซุมซอยตัน
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วถึง กรุงเทพมหานคร นะฮะตอนนี้แต่ว่าโดขี้แตกครับทุกคน
ผมแม่น น้ำมะเขือเทศมันเทียใส่
โอ้โห เฮ้ยโดขี้แตกวะ โดขี้แตก
ไหนอ่ะ
ตื่นไปนี่ตื่นไปเฮ้ย
ไหนขี้โอ้ขี้ได้ส่งนะ
ตื่นไปตื่นไป ตื่นไป
ดีแล้วดีแล้ว
ติละ ติละ
ไม่รู้ดูแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้วเนี่ยเป็นคนจับกล้องกันต้องตื่นนะเห็นไหมเห็นบ่เห็นบ่ เราก็ถึงที่พักเรียบร้อยฮะดูกันว่าเราจะทำกิจกรรมอะไร นะจ๊ะ
ตกตอนกลางคืนคุณก็เป็นเชฟ
ใช่
โอ้โหสุดยอดมากวันนี้ ต้มไก่นะครับวันนี้เราว้ามาตอนกลางคืนแล้ว
ใช่
ที่เราบอกว่ามีแขกรับเชิญใน EP นี้ก็คือ
แน่นอน
ไม่ใช่แขกรับเชิญหรอกเขาเรียกว่าคนใกล้ตัวนี่แหละแค่เขาอยู่ไกลบ้านเฉยๆนะครับอ่ะ Welcome to พี่นุ๊กธนดลมาเยี่ยมบ้านเรานะครับโอ้ เต็มที่เลยเต็มที่เลย
ที่นะครับ
เขามาหาเขาตัวบางเดือ
ฮะ
เขามาหาเขา
อ๋อสูมา
อ๋อสิโอ้กันนี่ละผมก็อยู่นี่ละ บ้านผมนะ
แล้วมือไหนล่ะ
ยินดียินดี
ไม่
พ่อแม่น้อง
ฮะ
มาเซาเขา
อ๋อเช่าบ้านเช่า
มาไปบ้านคือ
โอ้โหเนี่ยพี่ชายจัดแบบเขาเรียกว่าพูวิลล่า ทีมงานดิสแบนแล้วก็ซุมซอยตัน
แบบอบอุ่นแห้ง
ต้อนรับเลยเพราะว่าน้องมากรุงเทพทีไรนี่จัดให้ตลอดเลย
ใช่ครับจัดให้ตลอดไม่ถึงจัด
จัดบ้านจัดบ้านจัดบ้านจัดกับเราจัดนี่นะกับเรายังเสีย
แปลกๆว่ะ
อาจจะว่าหลายช่วงนี้มันเข้าหลาย
ก็คือดูแลนั่นแหละไม่ว่าน้องจะต้องการอะไรอย่างเช่นเครื่องดื่มอบายมุขผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีแบบนี้ไม่มีเลยนะครับ
ว่ามึงจะ
ก็เลยคือหันมาหันมา
มาบ้านไปหา
ที่เราเลยกำลังเสียวอยู่นี่
มาบ้านไปหาอีหลามาติ
อ๋อใครอ่ะ
อีหลาไปแหม
อ๋อไปหาพี่ปายมา
ไปบ้านไปหาอีหลาอีหลาก็ต้อนรับ
คุณหมอลั่นได้นั่น
น่ารัก
มาลั่นมาลั่น
เขาเป็นงามเหมือนที่ชูมือ ประกวดนางงามเลย
โอ้ยว่ะ
ว่าไปด้วย
อีหลี ชูมือเนี่ยประกวดโอ้ยกลับมาประกวดนางแต่ก่อนเคยเป็นผู้หญิงประกวดนางงามเลย บัดมากินปั๊บเริ่มจะ เป็นแม่นอยู่กับผู้ชายหลาย
อ๋อ
ตอนหลังๆมานี่ ที่บ่ค่อยได้พอกันเป็นผู้สาวเป็นแสบไปเลย
โอ้ เขาเป็น
อย่าตัดออก
อ๋ออย่าตัดอย่าตัดอย่าตัดด้วยใช่ไหม
อย่าตัดออกกูอยากถึงด่า
เอ้ย
มันเป็นเอฟซีดิ
ฮะ
มันด่า
ก็ชอบเฮ้ยแต่เคยอะไรนะบังติ้งเมื่อกี้วะ
เรา
โอเค อ่ะเดี๋ยวนี้นะฮะก็ปิดประตู
พ่อแม่
เรียบร้อยอ๋อ
ไม่ได้ไปว่าพูด
วันนี้เรามาก่อนที่จะไปทำงานพรุ่งนี้ก็มาปาร์ตี้กับพี่นุ๊กธนดลก่อนสองสถานี
สองสถานีเอายิ้มดู โอเคเห็นน้องยิ้ม
Oh my god
ว้าว โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยว่ามัน
หลายเดือนแล้วเนี่ย
มันยิ้มตั้งแต่ขึ้นรถตู้แล้ว
รถตู้มานี่บ่
คือเขาบอกว่าทอมมี่ออกจากซอยตันวันนี้เรามาเอาจากปากพวกเราเลยทอมมี่ออกไหม
จริงคือ
จริงคือจริง
ใช่ครับเรื่องจริงครับ
ตัดแก๊ปจริงๆคือที่บอกมาทั้งหมดนี่คือหึงเด้
เนี่ย
หึงกันเอาแบบมาหึงกัน
หึงกันเองอีก
มากๆมาหึงกูก่อน
เอ้ย
กูเลยหึงขึ้น
พีกว่าพีกว่า
แบบดูแลเด็กเอ็นดีกันไปแล้วสินะ
แต่ว่าเขา เอาคลิปเมื่อคืนนี่มาใส่ในนี่จังหน่อยได้ปะ
อ๋อใครทำอะไรใคร
มันเปิดตูดเมื่อคืน
ตัวผู้ใด
บักทอมมี่ใส่
ดักก็บักดู
คิดภาพสมัยตอนเปิดตูดบอกแก๊ปเนาะ
โอ้โห
คุณรอแม่หนาใสๆดากละ
เดี๋ยวใครเป็นคนเปิดนะ
กูบอกเลยกินดีนี่บักได้หาเมาเลย จากไรเลย มันอัดคลิปเต้นที่เลย อย่าเมา ไอ้ปอเจ้าอย่าเมาเลยเด้อเจ้าลักษณะสีผิวสีอย่าเมาเลย
นี่กินเหมือนเศร้าเลยน้ำเด้แต่ว่าลบออกแล้ว
คอยที่อาบน้ำเนาะเปิดประตูห้องน้ำคอยเข้าไป มันล็อกมันจะเป็นก่อนใหม่ไหมก่อนใหม่แล้วมันจะมีช่องน้อยๆคันเอาอย่างแง่เข้าไปแล้วปัดขึ้นมันสิล็อก ผม
ไปช่วยมันตี
มาได้ถอดเตรียมอาบน้ำแล้ว
เอา
มาปึ๊กปังเข้ามาไอ้เหี้ย กูอยู่ยังไง
เดี๋ยวเราจะปาร์ตี้กัน
ครับ
นะครับ ก็เพราะว่าถ้าพูดอะไรมากไปเดี๋ยว
หลุด
มันสีแดง
เดี๋ยวมันไม่ดี
เรื่องมันแดง
เพราะว่าอยู่กับพี่นุชดลเขาจะพูดไปเรื่อย
ยี่คุยแตก
นะ
ได้
ว่าเร็ว
เส้นเสือเอาเด้อเส้นเสือเอาเด้อ
มาต้องเส้นมาต้องเส้น
อ่ะเดี๋ยวเราปาร์ตี้แล้วถ้ามีเหตุการณ์อะไร สนุกสนุกฮาๆเดี๋ยวเราค่อยถ่าย
ใช่
ถ้าไม่มีเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลย
อ่า
คืนนี้ก็มีแค่นี้แหละ
ก็มีแค่นี้
ได้ดูแค่นี้แหละ
รอดูสภาพพรุ่งนี้ดีกว่า
ไป
มาเดี๋ยวเราชนก่อนชนก่อนชนก่อน
yes
ชนจี
แต่
สภาพ จะกำลังจะเข้า8 โมงเช้า แต่กรุงเทพไม่มีแดดเลย ขอสัมภาษณ์นะครับทำไมเราตื่นสายครับ
เอาละทีฮัลโหลสวัสดีตอนเช้าอีกวันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ จริงๆอ่ะเขาแพลนกันว่าเขาหยอก7 โมงกันบ่ ตอนนี้มันจะโมงละ
ดีเล่ไป40 นาทีวะ
7:40
40ว่าแต่เขาสายจะบอกโดดเด้
เป็นยังวะ
มันเป็นนอนในห้องน้ำมาเช้าเดี๋ยวมันบอก
ทุกคนครับเช้านี้มันไปนอนในห้องน้ำแล้วผมก็ปลุกไปปลุกมัน ประมาณ3 รอบในห้องน้ำมันก็ยังไม่รู้สึกตัว
จริงๆมัน
อีหลี3 รอบปุ๊บ จนรอบที่4กูปลุกแห้งกว่าเก่า โด ไกลเวลาเนี่ยฮะ เต้มันลุกจากห้องน้ำลุกขึ้นมา
มันบ่เสือมึงหนามัน
ลุกขึ้นมา พวกกูอยากอาชีพไปได้ปะลุกขึ้นมาปุ๊บไปนอนบนเตียงต่อ ไอสัตว์เอ้ยไม่ลุกก็เลยปลุกก็ผมก็เลยไปอาบน้ำก่อนตอนแรกผมยังไม่อาบน้ำเลยเพราะว่ามันนอนในห้องน้ำ อาบน้ำออกมาโอ้ ตื่นเขาลุกอาบน้ำเมื่อไหร่ดิ แล้วก็นิ่งไปสักพักผมก็เลยแต่งตัวไปสักพัก โด ตื่นลุก แล้วก็นอนต่อ วันนี้รอบ3โดเขาพากันลุกเลยเนี่ยนี่
มาวนไปวนมาคน
โด ลุกเด้
โดโดเรื่องที่สี่โอเค
มันก็เลยปึ๊บชิบหายแล้ว อุ้ยเจ้าโม่เลยนี่เฮ้ย แล้วมันก็ฝ่าแรงยางของน้ำเลย
แล้วก็โดอีกทีนึง
แล้วก็โด กูปวดฉี่ออกมาก่อน
หา
รู้แล้ว บริษัทยัง
แล้วก็โดอีก
โด
สายยังต้องมีขี่
รีบดูถ้ามีขี่
โอ้ยบางคนขี่ไว้ อาบน้ำแม่งเป็นชั่วโมง
คืองงอยู่ อย่างว่าตื่นมาที่เก็บข้อซะเนี่ย
โอ้นานๆครั้งดีใจมากเนาะ
มันอะไรเนี่ยนะครับ
ว่าน้
ก็คือผมตื่นเอาเมื่อคืนเนี่ยก็คือไปเจอพี่ชายพี่นุ๊กนั่นแหละก็ อะไร
เข้าใจ
ใช่กินดื่มกันสนุกสนานแหละ ตื่นมาจะเก็บข้อ มันเป็นอย่างที่เจ็บข้อวะ แต่บอได้มีคลิปอะที่จะฟ้องกันเป็นยังสตอมขึ้นเลย
เพราะว่าเป็นยังไม่เจ็บข้อ
เป็นยัง
มึงหัก
เตี้ย ห้าป่ะ
มึงหักจะเด้งรถ
ถึงสตูดิโอแล้วนะครับทุกคน สตูที่จะถ่ายงาน ST ของเรา ST ผลิตภัณฑ์ของเรา สีเขียวกับสี peach
ชมพูหน่อย
กับเลมอนนี่เลยชุดของเราในวันนี้
อันนี้คือเลมอนใช่ไหม
อันนั้นคือเสื้อครับ
ใช่
ไม่น่าถามเลยไม่น่าพูดเลยสักครั้ง
สตูสวยมากเท่มากนี่นะครับ
บ่ชิน
ฮะ
บ่ชิน
งานเช้าป่ะ
งานเช้าบ่ชิน
งานเช้ามันก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ
เนี่ยตอนเย็นนะจะเป็น ร้านเหล้าเราก็เลยใช้ได้ถึงแบบ
อ๋อ
พอดีเลย
ถ่ายฉากเขามี location แบบคล้ายๆบาร์ ด้วย
ไม่เราถ่ายถึง 4-5 โมงนี่แหละ
อันนี้คุ้นๆนะฮะคุ้นๆคนนี้
เป็นแม่บ้านที่นี่
อ๋อเหรอ
งานหนักไม่กลัวกลัวงานเช้าครับผมเรากลัวงานเช้ามากเลย
ว่าเราสดชื่นกันมาก
สดชื่นจริง
ชื่นที่สุดเลย
อ่ะวันนี้น่าจะได้เห็นบรรยากาศตอนถ่ายภาพแล้วก็แต่งหน้านิดหน่อย อ่ะไปแต่งหน้าแล้วครับนะฮะ โอเคแต่งหน้าแล้วพวกเราก็ใส่ชุดแล้ว อันนี้ชุดอ่อนๆก่อน ชุดโอ้ขึ้น
เขาเชียวเลย
โอ้ปุยปีดีเลย
ผมจะไปสอบแล้ว
ฮะ
ผมจะไปสอบ
โอ้โหกศนไปฝั่งข้างหลังไปฝั่งนู้นครับ
โอ้มึงดูสภาพเลยกศนได้
กศนแล้วส่งขาดเข้ากัน
แน่นอน
เอ้ยอันนี้เขากศน ไอ้ตัวนี้อะไรนี่
อะไรนะกศน การ
ไปละ
นอนมันเช่าแล้วก็นอนน้อย
นอน
บางที่แบบจะหันกล้องไปหาเพื่อนมันต้องมีจังหวะด้วย ตอนนี้เบอร์อยู่ไง คุยคิดอะไรมันไม่ออกนะอย่างเช่นสีเหลืองอย่างเงี้ย
สีเหลือง yellow
นี่แบบนี้จังหวะดี
จังหวะดี
อ่ะไม่มีอะไรแค่นี้แหละ
รอแล้ว
แต่งหน้าแล้ว
จ้าเอ
ใช่ตอนนี้รอถ่ายรูป
รอละ
ใช่รอถ่ายรูป
รอนอน
รอนอนเพราะเมื่อคืนเราหนักมากนอนเพิ่งตื่นครับอันดูสีหน้าคนนอนเพิ่งตื่นครับ อันนี้เพื่อนเขาแต่งหน้ากันแต่ตึ้ม
แต่
มึงแปลเลย
คนแก่นจ้า
เอ้นี่แหละไม่อยู่กรุงเทพมีนวลมาก
นี่โอ้โหหล่อมากเลยครับผมแสกกลางแบบนี้หาจากที่ไหนครับ
แม่งบุรีมากเลยไอ้สัตว์
นี่
ไม่ได้ดีไม่ได้ดี
ทุกคนเขาตบผมครับ แต่งหน้ากันเบื้องหน้าได้รู้ทายยังปาก
หล่อมากครับ
ครับผม
เขารอตลอดการเลยแหละใจธวัชโช
ตอนนี้ก็ถึงเวลาใกล้ที่เราจะได้ถ่ายกันแล้ว
ครับโคตรเท่ดูฉากดิโคตรเท่อะ
เท่มากครับ
นู่นเดี๋ยวอ้วนอยู่ไหนครับ
ซ้อมผมเลยผมอยู่
ทำผมอยู่ด้านบนอยู่ นู่นอ้วนอยู่บนโน้น
ผลิตภัณฑ์เรามาแล้วจ้า
นี่ไงฮะนี่คือ ST อันนี้จะเป็นกลิ่นเลมอน
ครับ สำหรับใครที่ดื่มมาอะไรเงี้ย fresh เลยนะครับที่สดชื่น
ใช่อันนี้เป็นกลิ่น
รสชาติหนึ่งอีกรสชาติหนึ่งรสชาติพีช
พีชฟอร์เออร์อะไรเนี่ยแฟบเออร์
ขายดิบขายดีแน่นอน มันยังพูดไม่ถูกเลย
ขายดิบขายดีแน่นอน
พีช
พีชตัวนี้พีชตัวนี้ก็เลมอนนะฮะแล้วทีมสีเขียวเราถ่ายเลมอนก่อน
นี่
คุณแม่ สวัสดีคุณแม่เล็กครับครับนี่มาให้กำลังใจเลยครับขอบคุณแม่เล็กมากเลยนะฮะ
หล่อทุกคนเลย
ขอบคุณครับนะฮะวันนี้แม่เล็กจะพาเราไปที่
ไหน
ที่ดาดฟ้าตึกใบหยกอีกด้วยนะฮะ
ได้ถามแม่ก่อน
ฮะ
แม่พูดตอนไหนรู้
เซ็ตชุดใหม่แล้ว
ชุดใหม่อันนี้ก็คือเป็นสีชมพู
เป็นอีกหนึ่งรสชาติคือรสพีชนั่นเอง เป็นสีชมพูเป็นสีพีชหน่อยนะ
หวานแหวว
นี่สดใส
มูตีมีอยู่เลย
โอ้ก็พากันสีชมพูเป็น
คือน้ำเฮาจักหน่อยแน่บ่คอยยังท่าเจ้า
ต่อไปจะเป็นช่วงถ่ายปกศิลปินนะฮะ แล้วก็ปกรวมของซุมซอยตัน
ซอยหรือตัวคอยแน่ถ้าบ่ไหวใจอ่อนแอแลโพดแท้นอ
อยากให้เธอรู้ต้องการในสิ่งใดมากมาย
ก็เพียงแค่นิดหน่อย
นิดหน่อย
แค่เพียงเธอรู้ว่ามีคนที่ยังเฝ้าคอยเธออยู่ตรงนี้ one two อยากให้เธอรักฉันหน่อยรักฉันอีกหน่อยรักฉันหน่อย ขอได้โปรดจงเมตตา
เสร็จภารกิจของเราเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้
ครับเก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยยังไม่เรียบร้อยแหละแต่กำลังจะเก็บ
เพิ่งลงมา
พี่ๆแล้ว ก็น่าจะ ว้าไปพรุ่งนี้อีกทีเพราะว่ามันเยอะแล้ว
เยอะมาก
ว้าไปพรุ่งนี้อีกทีเราจะไปดูโรงงานผลิต ST ของเรา
ผลิตภัณฑ์ของเรานี่
อันนี้คือของจริงเลย
ครับ
อันนี้เราแค่ถ่ายปกไปเลย
เสร็จเรียบร้อยวันนี้ต้อง
พี่ตะวันครับ
ขอบคุณพี่ตะวันเลยนะครับวันนี้
ลงมาได้ก่อน
ขอบคุณพี่ทีม
มือเราหอมเดี๋ยว
นี่แล้วก็พี่ทีมถ่ายนะฮะ
นี่เรามาถึงแล้ว
วาร์ปมาตอนเช้าแล้วนะครับ หลังจากที่ถ่ายตอนเช้านี่วันนี้มาถึงบริษัทใช้ FD มาเล็กนี่ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
วันนี้มาเยี่ยมชม
ลาย
ครับลายผลิตของเรา อาจจะถ่ายไม่มากอาจจะถ่าย insert เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ก็พาทั้ง 6 คนของเราเนี่ยมาโรงงานของแม่บริษัทของแม่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
แต่ตอนนั้นมีออฟมาร์กมา
เคยมาดูครั้งหนึ่ง
แต่พวกเรามาครบ6 คนครั้งแรก
ตอนนั้นมาปรึกษาเรื่องสูตร
ใช่มาเรื่องสูตรครับ
เรื่องสูตรแล้วก็พอทำผลิตภัณฑ์ณวันนี้คือผลิตภัณฑ์เราเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย
นี่
ก็เลยจะได้ออกนำไปจำหน่าย
แล้วพร้อมมากแล้ว
ซอยตันทั้ง6ท่านนี้นะคะ
นี่ครับพร้อมมากเลย
สินค้าของเราพร้อมที่จะ
พร้อมแล้ว
จำหน่ายแล้ว
มาให้ดูต้นทางเลยเนี่ยนี่ต้นทางเลยนะฮะที่จะจำหน่ายออกไปนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดตัวเท่ๆก่อนแต่เรามีเพื่อนร่วมทางนะเพื่อนร่วมทางสวัสดีน้องน้ำชา
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะกลับขอนแก่นด้วย
ใช่จ้ะ
โอเค
ไม่เรามาดูโรงงานผลิตเหมือนกันอันนี้เรามาทำผลิตอย่างอื่น
อ๋อ
ซุ่มไงซุ่ม
น้ำชาจะผลิตอะไรถ้าอยู่โรงงานไทย FD เนี่ย
ผลิตเครื่องสำอางยาดม
อ๋อเครื่องสำอางยาดม
สรุปผลิตอะไร
เครื่องสำอางที่แบบว่าหอมแล้วเป็นยาดมด้วย
น่าจะใช่แบบนั้นโอเคเดี๋ยว insert ดูโรงงานกันเราจะพาทัวร์ครับทุกคนครับ
พาไปดูบรรยากาศเพราะว่าเราถ่ายมากไม่ได้นะ
โอเคไปมาวันนี้เราจะดื่มให้ดูเลย
ครับเราก็มาเชียร์กันสักหน่อย
เมื่อคืนเห็นว่าไปปาร์ตี้มาหรือเปล่า
ใช่เมื่อคืนประมาณตี 5
6 โมง
6 โมงเช้าโอเคมันจะ fresh ขนาดไหนครับทุกคนครับมาเลยเชิญอีกสักหนึ่งรอบ
เชียร์
โอ้หนุ่มหอม
หอมมาก
สุดๆไปเลยเลย
ก็อร่อยมากมันเหมือนน้ำผลไม้อ่ะ
เรื่องน้ำผลไม้เนาะ
ทางผลิต
บอกเลยว่ากว่าจะมาเป็น SC ได้เนี่ยใช้เวลาหลายเดือน ปรับสูตรปรับอะไร ใส่กันอย่างหนัก
เมาเละ
ทุกครั้ง
เท่ากับโอ้เราก็หนักเนาะ
หนักหนักหนัก
หนักในการ
ปรับ
ดื่ม
หนัก
ดื่มหนักเพราะว่าเราก็ต้องลองผลิตภัณฑ์เราด้วยไง
เพื่อให้ผลมันออกมาดี
นี่คือบรรจุลงซองครับนี่นั่นไงฮะโอ้ยซองมาแล้วคนลุก
วิธีการนี้นี่เอง
ตื่นเต้นเหรอ
หนาว ตื่นเต้นใช่ไหม เหมือนอันนี้เหมือนแบบเสร็จเรียบร้อยไหมครับ
พอหลังจากตรงนี้เสร็จเราค่อยนำซองเหล่านี้ครับไปบรรจุลงกล่องอีกทีหนึ่ง
แต่แบบได้ ลงซองเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
จากซองจากผงผสมมาแล้วก็เป็นซองแล้วก็ไป
ต่อไปเป็นข้าวกล่อง
ข้าวกล่องนะฮะ
ข้าวกล่องเอาข้าวอะไร
เอาข้าวเหรอ
ดูขั้นตอนน่าจะ
บรรจุลงกล่อง
ก็น่าจะเรียบร้อยเลย
กับมือเลย
กับมือเลยนี่เลยฮะ ขั้นตอนแบบพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ
อันนี้ ได้เห็นความพิถีพิถัน
เนี่ย
แล้วแบบเครื่องนี้น่าจะแพงมากเครื่องที่ใส่บรรจุ
คน โอ้
อันนี้น่าจะขั้นตอนเกือบท้ายละ
ครับ
บรรจุลงกล่อง
บรรจุลงกล่องนะฮะ
นี่แหละ อันนี้ขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
คือพร้อมบริโภคแล้วพร้อม
จำหน่าย
พร้อมบริโภคครับห้องนี้เขาไม่กินในห้องนี้เขาห้ามรับประทานนะ มึงนี่ก็
มันหากินอย่างเดียวได้หมด
นี่
อย่านะ
แต่อันนี้คือแบบทำให้ดูแบบอันนี้ก่อนแต่ถ้าเราเปิดขายไปแล้วเนี่ยรับรองได้ซีนเครื่องใหญ่แน่นอน
ใช่
เครื่องใหญ่แน่นอนเพราะว่ายอดขายถล่มทลายแน่นอน
รับรองว่า เรารับไม่จำกัดครับ
ครับ สต็อกำผลิตตลอด
ท ทันแน่นอน
ดูโรงงานเรานี่ผลิตตลอดครับทุกคนครับ นี่อ๋อนี่ยังไม่มี
อันนี้ยังไม่มีอันนี้มีแล้ว
ต่อตรงนี้
ถ้ายิงมันแล้วมันจะเป็นนี่มันจะมีนี่
อ๋อมีหมายเลข
โอเค
ให้รู้สึกเลยว่าตั้งแต่เราคิดสูตรกัน คิดสูตรกันเสร็จแล้วก็ออกแบบโดยซอยตันที่ส่งให้แม่แล้วก็แม่ก็ส่งให้ทางนี้แล้วก็พอนี่เราใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันแต่พอมาวันนี้สำเร็จแล้วก็ลูกก็มาดูน้องหนุ่มซอยตันมาดูว่ากระบวนการผลิตเป็นยังไง สร้างความมั่นใจให้หนูๆว่าเราผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐาน GMP Codex ก็คือผลิตจากโรงงานที่มีมาตรฐานส่งออกได้ เราสามารถขายในประเทศไทยเราจำหน่ายในประเทศไทยเราแล้วก็สามารถส่งออกได้ด้วย เรามีใบส่งออกให้
สุดยอดมากเลยครับ
ก็ฝากด้วยถ้ามีอะไรอยากจะสอบถามอะไรก็ทางเภสัชเราก็ยินดีที่จะ ให้บริการหลังบ้านนะคะ สอบถามไม่ได้ส่วนแม่ก็คือช่วยหน้าบ้าน
ได้เลยครับ
ก็ขอบคุณแม่เล็กครับแล้วก็พี่ๆทีมเภสัชทุกคนเลยนะครับครับ
นี่มาถึงถิ่นเลย
มาถึงถิ่นเลย
ครบรถนะฮะมาตรฐานสุดยอดนี่ไปเราจะออกกันแล้ว bye bye ครับ มาตรฐานระดับโลก
ใช่ครับ ก็คือมีกี่ขั้นตอนนะเมื่อกี้3ขั้นตอนใช่ไหม
จริงๆแล้วอีกเยอะเลยแต่การผลิตมันมีประมาณ3
ครับ
3เซต
เดี๋ยวไม่ครับพี่
ส่งอะไรครับ อ๋อ
ขั้นตอนที่หนึ่งเราเดินไปไหนนะเมื่อกี้
ผสม
ผสม
ผสมแล้วก็ไอ้แพ็คลงซอง
ผสมอันที่สองแพ็คลง
ซองเข้ากล่อง
แล้วก็กล่อง
ครับแล้วก็อะไรนะตีล็อตอะไรนี่แหละ
ปั๊มวันผลิต
ใช่วันเดือนปีผลิต
นี่คือครบเซตเลยครับครบเซตโอเคมันน่าจะมาตรฐานมากได้ดูผ่าน YouTube แล้วก็จะถ่ายคลิปผ่าน TikTok ด้วยเราก็จะลงให้ชมทุกแพลตฟอร์มนะครับแต่ YouTube นี่น่าเต็มๆได้ดูโรงงานเต็มๆเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับใครที่ดู YouTube ตอนนี้ก็ฝากไปจิ้มในตะกร้าได้เลย
ลอยตามเลย
น่าจะปล่อยแล้ว
น่าจะปล่อยแล้ว
ที่ตะกร้าใน TikTok นะครับ ST ของเรานะสำหรับคนที่ต้องการความสดชื่นหรือก็แห้งนั่นเองจัดเลย
หรือไม่แห้งก็ได้
ไม่แห้งก็ได้
ต้องการความสดชื่นก็คือกินได้เลย
ครับ
fresh เลยกินเข้าไป
fresh เลย
ใช่ครับ
บอกเลยว่ารสชาตินี่หอมละมุนทุกคนต้องลองทุกคนต้องได้กินแน่นอน
หอมเหมือนรักแร้พี่ทอมมี่เลยครับผมบอกเลย
หอมเลยก่อน
เหมือนรักแร้พี่ทอมมี่
ใช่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 
เหม็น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  นี่คือของไทย FD TFD หมดเลยนี่บอกเลยมาตรฐานโรงงานเราไม่ใช่ เล็กๆนะฮะ
ทำส่งโรงพยาบาลและร้านยา
นี่ ทำส่งโรงพยาบาลและร้านยาด้วยนะฮะนี่คือแบบ ของทั้งหมดของไทย FD เลย วันนั้นมากับมาร์ครอบแรกแม่หอบยาให้เต็มกระเป๋าเลย มีทุกอย่างบำรุงทุกอย่าง
ตอนนี้ก็น่าจะได้กลับอยู่แล้ว
โอเค
เสร็จภารกิจแล้วครับตอนนี้กำลังจะกลับขอนแก่นกัน
ครับผม
ส่งทอมมี่ลงฟิวเจอร์รังสิตว่ามันก็ธรรมดาละคนบอกกลับบ้านน้ำ
แมน
นึกหมดแล้ว
คนเบิดใจเมี่ยงนะ
ไปบ่ไปบ่กลับน้ำหมดลงกลางทางอ่ะ
คนเบิดใจผมก็ลงฟิวเจอร์นะแบบว่ามีใจที่จะไปอยากเบิ่งบ้านผม
บ่อยากเบิ่งไงว่ะ
ไกลว่าจะไป กระซิบชื่อเรายาบะปิ้งเลี่ยง
โอ้พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยแต่250ยังทั่วบ่ให้กูอยู่เมื่อนั้น
ผมไม่ได้กินน้ำเนาะ กินน้ำเนาะ
ไม่ได้กินน้ำ
อ่ะกันอยู่เมีย
EP นี้เต็มอิ่มตั้งแต่ โคราชอ่ะ เราเปิดอยู่โคราชไงคลิปเนี้ยยาวมากนะครับก็สุดท้ายก็ฝาก EP นี้ด้วยเพราะว่าเราเปิดตัว ST
ครับผม
ไปจิ้มได้ใน TikTok แล้วก็เพจซุมซอยตันช็อป
ครับ
นะฮะ ก็ฝากด้วยใครอยากได้ผลิตภัณฑ์ของเราพามาชมโรงงานแล้วก็การถ่ายภาพ PR ต่างๆนะครับทำจริงตั้งใจทำมากเลยนะครับพวกเรานะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของเราตัวแรก
ตัวแรกเลยนะครับของพวกเราจริง
ครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ฝาก จนถึงตอนนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบ
ครับผม
ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรบ้างก็ประมาณนี้แหละเพราะว่านอกซอยก็เป็น vlog เรื่อยๆ โอเคเราจะปิดแล้ว
จะปิดละ
จะปิดแล้วจะปิดแล้ว
แต่ฝากไว้ก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของเราไม่ใช่แค่แก้แห้งอย่างเดียว
ครับ
ก็คือบำรุงร่างกายบำรุงตับบำรุง
ช่วยหลายอย่างมาก
ใช่ช่วยหลายอย่างมากเลยเพราะสารสกัดเราใส่ลงไปเต็มเลย
ใช่ครับผม
สุดท้ายนะสุดท้าย
สุดท้ายนะครับผมฝากทุกคน
กดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้กับเรา
ซุมซอยตัน
เจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย